วันนี้ทางช่องไปไหนมา by Nunny มีโอกาสได้มาพักหนึ่งคืนที่เขาค้อค่ะ โดยจองผ่านแอป Agoda ไว้ที่กริณทร์รีสอร์ท ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ห่างออกไปราวๆ แปด กิโลเมตร จากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และห่างออก เก้า กิโลเมตร จากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ บรรยากาศดูร่มรื่น ทุกห้องมีระเบียงให้พักผ่อนหรือชมวิวเขียวๆภายนอก ดูแล้วสบายตามากค่ะ ห่างออกไปจะเห็นทิวเขาหลายลูกสลับซับซ้อน ซึ่งช่วงเช้าวันนี้เราได้สัมผัสกับหมอกยามเช้าที่ค่อนข้างหนา และพอพระอาทิตย์เริ่มจะขึ้น เรายังได้เห็นทิวเมฆสวยๆด้วยค่ะ นับว่าเป็นวันที่ดูสดชื่นมากๆเลยค่ะ เมื่อเช็คอินแล้วจะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปห้องพัก ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากล็อบบี้นิดนึงค่ะ สภาพห้องโดยรวมถือว่าดีแม้จะเปิดมานานแล้ว ผนังภายในห้องเหมือนได้รับการรีโนเวทมาเรื่อยๆ เพราะสียังดูใหม่อยู่ค่ะ ส่วนภายนอกก็ตามอายุของรีสอร์ท แต่ก็ไม่ได้เก่าอะไรมากอารมณ์เหมือนเราอยู่ระเบียงที่บ้านของเรา ช่วงเช้ามีบริการอาหารเช้าง่ายๆ บริการฟรีสำหรับทุกห้องพัก โดยเราต้องไปใช้บริการในจุดที่เราเช็คอินในตอนที่เราเข้ามาในตอนแรกค่ะ เพื่อเติมพลังในการเที่ยวเพชรบูรณ์ของเราต่อไป